วันนี้เราจะพามาดูกิจกรรม อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ปางช้างมีให้สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ สามารถทำได้ทั้งเด็กผู้ใหญ่ก็คือเป็นกิจกรรมสำหรับครอบครัวเลยข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวนี่ไว้ดิ
นี่แม่มาจากไหนคะ
ข้าวเหนียวก็ซื้อมานะคะ
<laughs> คือเนื่องจากออฟก็ตัวสั้นอยู่แล้วนะคะ <laughs> ต้องมีความพยายามอึ๊บ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับออฟนะคะ ในรายการ The Chang Variety นะคะ วันนี้เราจะพามาดูกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ปางช้างมีให้สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ เป็นการทำอาหารเสริมให้สำหรับช้าง เพราะว่าช้างนะคะ นอกจากจะกินอาหารหลักจากหญ้าแล้วนะคะ ก็ยังจะมีอาหารเสริมจำพวกข้าวเหนียว แล้วก็สมุนไพรนะคะ กิจกรรมนี้นะคะ สามารถทำได้ทั้งเด็กผู้ใหญ่ก็คือเป็นกิจกรรมสำหรับครอบครัวเลย เดี๋ยวออฟจะพา แนะนำนะคะ ให้ผู้ที่ดูแลสถานที่นี้นะคะ มาช่วยกันทำอาหารเนาะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราเตรียมไว้สำหรับทำกิจกรรมนี้นะคะ แต่ด้วยว่าของมันเยอะเนาะเราก็อยากจะให้ผู้ที่ ทำเป็นประจำนะคะ ผู้รู้เนาะมาช่วยแนะนำกันดีกว่า ตรงนี้นะคะขอเชิญแม่บัวนะคะ มาช่วยทำกิจกรรมนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เราจะมาเริ่มทำกิจกรรมนี้ด้วยกันนะคะแม่บัวช่วยอธิบายหน่อยค่ะว่าแต่ละอย่างมีอะไรบ้าง
ค่ะ มีมะขามเปียกนะคะ ด้านนี้สมุนไพรค่ะนี่น้ำอ้อยนะคะ อันนี้บอระเพ็ดค่ะ อันนี้ไผ่ค่ะอันนี้เกลือค่ะ เอาผสมกันนะคะข้าวเหนียวนี่ไว้ดิ่ง
ข้าวเหนียวนี่แม่มาจากไหนคะ
ข้าวเหนียวก็ซื้อมานะคะ
<laughs> ตรงนี้ในส่วนของน้ำอ้อยอะค่ะแม่ทำไมมันไม่เป็นน้ำ
น้ำอ้อยนี่เป็นน้ำอ้อยก้อนค่ะ
จากอันนี้หรือเปล่า
จากนี้แหละค่ะจากอ้อยนี่แหละแล้วเขาต้องเอาไปคั้นค่ะ
แล้วทำยังไงคะ เอาไปคั้น
ค่ะให้มันเป็นน้ำอ้อยค่ะ
คั้นละ ให้มันเป็นน้ำอ้อยกว่าจะได้มานะคะ
ค่ะ
อ่ะแล้วตรงนี้แม่
อันนี้เป็น
ทำยังไง จาก
บอระเพ็ดค่ะ
ขอดูได้ไหม
นี่ มันเป็นต้นนะคะบอระเพ็ดค่ะแล้วเราต้องเอาไปบดอีกทีแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ
เราต้องบดก่อนนะคะ
ค่ะ
แม่ไพร
อันนี้ไผ่ค่ะ นี่ค่ะมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ
ใช้บดเหมือนกัน
ค่ะต้องมาบดเหมือนกันให้จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ
ทุกอย่างนะคะ เราจะต้องไปบดไปทำ
ทุกอย่างค่ะ
อะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ละเอียดเพื่อที่จะเอามาผสมเนาะเป็นสัดส่วนที่พอเหมาะที่จะให้อาหารกับช้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเกลือ
เกลือนี่ก็ให้กระหายน้ำค่ะ
นี่เอามาจากทะเล สั่งตรง
สั่งตรงมาจากทะเลค่ะ
แล้วในส่วน
เกลือนี่ก็กระหายน้ำเนาะ
ช่วยให้ช้างกระหายน้ำนะคะ ส่วนตรงนี้ อันนี้คือเป็นอาหารที่สำหรับเตรียมไว้ให้กับช้างเลยนะคะ
อาหาร
ก็จะมีอ้อย แตงกวากล้วย แต่อันนี้เราจะมาจัดใส่ตะกร้าสวยๆกันอีกทีตรงนี้เราขอเริ่มลงมือทำเลยนะคะ
เริ่มทำเลยนะคะ
ท่านผู้ชมคะ
ใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ
เราจะต้องใส่น้ำนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่า
บี้มันออกค่ะ
มัน จะได้ไม่จับตัวเป็นก้อนเหนียวจนเกินไป
นี่นะคะน้ำอ้อยกำหนึ่งนะคะน้ำอ้อยนี่จะรสหวานนะคะช้างชอบกินนะคะ บอระเพ็ดนี่ไม่ต้องเยอะนะคะสู่กำลัง
ชอบมากเลยใช่ไหมคะ ช้างชอบทานหวาน
ค่ะ
<laughs> อันนี้คือ
อันนี้ไผ่ค่ะ
ทุกอย่างนี้ใส่ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ
ใส่บอกพอดีนะคะ เกลือกระหายน้ำค่ะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มกับการคลุกนะคะ เอามะขาม มาใส่สมุนไพรนะคะ
ใส่ สมุนไพรเสร็จแล้วเนาะ คลุกเข้ากันให้มันเข้ากันนะคะมะขามกับสมุนไพรค่ะ
มะขามนี้มะขามสดหรือเปล่าคะ
นึ่งแล้วค่ะ
นึ่งแล้ว
ค่ะ
มีรสชาติยังไงแม่
มันจะหวานๆเปรี้ยวๆนิดนึงเค็มๆนิดนึงค่ะ
กินได้ไหมคะเนี่ย
ได้ค่ะชิมดูค่ะ
<laughs> อันนี้นะคะท่านผู้ชมเราจะลองชิมนะคะทำเองชิมเองคือถ้าช้างทานได้เราก็ต้อง
ทานได้ค่ะ
ทานได้ อ่ะแม่ปั้นไปหนูชิมไป
ปั้นเป็นลูกนี้นะคะ
อันนี้คือผลงานของแม่บัวนะคะทำเสร็จแล้วก็จะได้ก้อนประมาณนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวต่อไปจะเป็นออฟลองทำบ้าง อ่ะ เดี๋ยวป้าบัวไม่ต้องบอกนะเดี๋ยวหนูจะลองทำ <laughs> นี่ถูกหรือเปล่านะคะแผ่มันก่อนเนาะใส่น้ำ
ค่ะน้ำใส่นิดนึงค่ะ อยากให้สมุนไพรเข้ากัน
สมุนไพร ช้างชอบหวานนะคะเราก็จะเน้นนิดนึงอันนี้ก็ใส่หน่อยนึงมันขม นะคะมอระเพ็ด ไพร
เห็นไหม
ใส่หน่อย
น้ำตาลอีกหน่อยก็ ตาล
น้ำตาลอีกหน่อยอันนี้ก็จะเป็น
พอ
คือ ของออฟนี่จะแบบหวานฉ่ำมากนะคะสำหรับ
เกลือ
ช้างขอใส่เกลือนิดนึงนะคะ จะปั้นรอดหรือเปล่า <laughs> อุ้ยน่ากินมากเลยแม่ลองชิมไหม
แม่ชิมดูนะ
แม่ก็เล่นด้วย
<laughs> โอ้กินได้แล้วมันเป็นยัง
อร่อยไหมแม่
อร่อยนะคะ <laughs> อร่อยจริงๆค่ะหวานๆเปรี้ยวๆเลยค่ะ
การปั้นก็จะปั้นง่ายมากเลยนะคะเหมือนเราปั้นดินน้ำมัน กิจกรรมนี้นะคะ เราสามารถทำได้ทั้งครอบครัวเลยราคาของกิจกรรมนะคะจะอยู่ที่ราคา350 บาท นะคะอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวขอทำข้าวเหนียวต่อเนาะกิจกรรมนี้นะคะไม่ยากเลยแล้วก็นอกจากเราจะสามารถเอาไปทำเป็นกิจกรรมของครอบครัวแล้วนะคะก็สามารถมีประโยชน์กับช้างด้วยเนาะทำยังไงต่อคะ
ทำอย่างนี้นะคะ กว้านก่อน
ทำเป็นหลุมก่อนนะคะ
ค่ะทำเป็นหลุมแล้วเกลือใส่ข้างใน
ภาษาเหนือว่า
เป็นโม่ง
เป็นโม่ง <laughs> ภาษาเหนือก็คือทำให้มัน
มันเป็นโม่ง
เป็นโม่งนะคะ
เป็นโม่งเป็นโม่ง
ก็ใส่เกลือเข้าไปนิดนึงก็ปั้น
ปั้นเป็นลูกอย่างนี้นะคะ
อันนี้ก็คือ สมุนไพรที่เราจัดเตรียมทำเมื่อกี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยละ ทีนี้ค่ะต้องเข้าใจว่าท่านผู้ชมจะต้องสงสัยแน่เลยว่า แต่ละอย่างค่ะมีคุณสมบัติยังไงเนาะออฟไม่ค่อยรู้ทางด้านนี้นะคะ จึงจะขออนุญาตถามผู้รู้ดีกว่า เดี๋ยวขอเชิญหมอเกมนิดนึงนะคะ แม่บัวมาอยู่ทางขวานิดนึง
สวัสดีครับแม่บัวสวัสดีครับพี่อ๋อครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมสำหรับ
สวัสดีค่ะ
สรรพคุณของ สิ่งที่เราใช้ในการปั้นเป็นอาหารเสริมให้กับช้างนะครับ ตัวแรกที่เราจะพูดถึงกันก็คือตัวของน้ำอ้อยนะครับผมน้ำอ้อยเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยให้ช้างเนี่ยทานอาหารป้อนของเราและอร่อยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม
หวานเงี้ยใช่ไหมคะ
ครับผมมันหวานนะครับผม
มันหวานแล้วทำให้เขาทานเยอะขึ้น
ก็เป็นส่วนหนึ่งครับเพราะว่าเขาชอบในรสชาติของมันนั่นเองครับผมตัวต่อไปที่เราจะพูดถึงกันนะครับ ก็คือตัวนี้ครับเขาเรียกกันว่าบอระเพ็ดนะครับผมสำหรับตัวของบอระเพ็ดเนี่ยครับก็จะมีฤทธิ์นะครับช่วยในการบำรุงกำลังของช้างนั่นเองครับช่วยให้ช้างเนี่ยมีความอยากอาหารที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เอาไปให้ตัวของช้าง ที่มี ลักษณะของช้างพายทานบ่อยๆเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นการช่วยให้ช้างเนี่ยตกมันได้ บ่อยขึ้นนั่นเองครับผม
ช้างพลายคือช้างเพ
เพศผู้ครับ
ศผู้นะคะ
ครับสำหรับตัวต่อไปครับนี่เลยเราเรียกกันว่าไพรนะครับหรือภาษาเหนือเราเรียกกันว่ากูเลยครับผมสำหรับกูเลยนะครับ
ภาษาเหนือ ปูเลย <laughs> ปูเลย
ก็จะมีฤทธิ์เป็นตัวของยาที่ช่วยในการระบายนะครับ แก้ปัญหาเรื่องของท้องอืดท้องเฟ้อได้ดีนะครับผมแล้วก็ตัวต่อไปครับจะเป็นส่วนของเกลือนะครับสำหรับเกลือเนี่ยก็ช่วยให้ตัวของช้างเนี่ยทานเข้าไปแล้วปุ๊บกระตุ้นให้เกิดความที่อยากจะทานตัวของน้ำเพิ่มเติมนั่นเองครับผมกระหายน้ำครับผม
กระหายน้ำมากขึ้น ซึ่งมันเป็นผลดีกับช้างเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็จะช่วยให้เขาทานน้ำเพิ่มขึ้น อาจจะช่วยได้ดีในช่วงของหน้าหนาวพวกนี้ครับที่ช้างไม่ค่อยได้ทานน้ำครับก็จะใช้ตัวนี้ช่วยได้เหมือนกัน
ข้อมูลแน่นๆเลยนะคะคือแบบพูดรวดนี่ไม่ใช่อะไรนะคะแกเขินค่ะ
ครับ
<laughs> ตรงนี้คุณหมอก็แนะนำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนี่ขอขอบคุณก่อนนะคะที่นำความรู้มาให้นะคะถ้าจะติดตามหมอเกมนะคะติดตามได้ในรายการรอบรู้เรื่องช้างบายหมอตุ๊กนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เดี๋ยวเราขอจัดตะกร้า
ต่อไปก็ใส่อ้อยก่อนนะคะ
ผลไม้ทุกอย่างเราจะนำไปล้างที่น้ำ
ด่างทับทิม
ด่างทับทิมก่อนนะคะ
อ้อยเสร็จแล้วก็ใส่กล้วย
ทำเสร็จแล้วก็เอาไปให้ช้างกันนะคะ
เราจะให้ตัวไหนดีครับ
ให้น้องน้ำทิพย์นะคะ
น้ำทิพย์
น้ำทิพย์ น้ำทิพย์คือ ช้างสาวน้อย เชือกนี้นะคะ มาค่ะคุณแม่ขอก่อนเลยนะคะ แม่เอาไหนก่อน ขอบคุณค่ะ นี่คือคุณแม่ของน้ำทิพย์นะคะคุณแม่น้องชื่ออะไรนะคะ แม่พูนทรัพย์ คุณทรัพย์นะคะ คุณทรัพย์คุณแม่อายุเท่าไหร่ล่ะคะ23เวลายื่นให้ช้างนะคะเขายื่นให้เลยนะคะ หาน้ำทิพย์กันหน่อย อันนี้ คุณแม่ไม่ยอมละสายตาจาก อาหารเลยแสดงว่าอร่อยค่ะ ไม่ <laughs> เนื่องจากน้องสั้นนิดนึงนะคะ น้องน้ำทิพย์อายุเท่าไหร่ล่ะคะ ปีนี้2 ปี 3 เดือนแล้วนะคะ
โอ้ถือว่าเด็กหรือว่าผู้ใหญ่
เด็กค่ะ2 ขวบอะค่ะประมาณ2 ขวบอันนี้พ่นหายใจแรงนะแม่ รู้แล้ว คนสวย คือ ตรงนี้เราจะให้ปริมาณที่พอเหมาะนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะ ถ่ายดีเกินไป นะคะ
มีคุณสมบัติของสมุนไพรที่เราทำมาเมื่อกี้ไหม
ใช่ใช่ค่ะจะช่วยระบบขับถ่ายเขานะคะอันนี้กินทานเยอะกินเยอะเนี่ยท้องเสียแน่นอนเหมือนเราอะค่ะ มันเป็นมะขามเนาะแม่หยุดก่อนนะแม่อะ <laughs> ที่เนื่องจากน้องตัวน้อยนะคะก็จะแบบมีความพยายามมากเลยค่ะท่านผู้ชมดู <laughs>
มีความปีน
มีความปีนนะคะ เดี๋ยวนะแม่น้องลูกยังไม่ได้กินเลยมา
อีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง
คือเนื่องจากออฟก็ตัวสั้นอยู่แล้วนะคะ <laughs> ต้องมีความพยายามอึ๊บ สุดยอด อะไรนะคะ
ปกติแล้วรอบของการ ทำอันเนี้ยมีกี่รอบกี่วันยังไง
จริงๆแล้วนะคะการทำอาหารนี้ทำได้ตลอดเลย นะคะลูกค้าสามารถเข้ามาทำได้ทั้งวันเลยนะคะที่นี่เปิดตั้งแต่9
ขาย
โมงจนถึง3 โมงครึ่งแต่ถ้าเกิดเป็นวันหยุดนะคะตะเลิกวันหยุดเสาร์อาทิตย์เราจะเปิดถึง4 โมงนะคะก็ฝากกิจกรรมทำอาหารนี้นะคะสำหรับทุกคนที่สนใจเข้ามาเที่ยวนะคะแล้วก็สามารถติดตามรายการ The Chang Variety นะคะทางช่อง The Chang Channel ได้นะคะและขอฝากที่แน่นอนเลยมีกิจกรรมอีกหลายอย่างนะคะที่อยากจะให้ทุกท่านนะคะเข้ามาเนาะแล้วก็สามารถติดต่อได้ทางเมลนะคะถ้ามาทางกลุ่มคณะนะคะของปางช้างแม่สาหรือของ The Chang ได้เลยนะคะวันนี้ขอลากันไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
หรือน้ำแค่5 บาทที่เนี่ย หักต้นทุนออกไปแล้วอะ
ค่ะ
เราสามารถนำเงินพวกนี้เขาจะนำรายได้พวกนี้ไปดูแลช้างอีกอะ
ใช
จิบกาแฟอิ่มท้องแล้วยังเหมือนเราได้บุญไปอ้อมๆด้วยเนาะ
่ ใช่ค่ะ
ดีเหมือนกันนะ
อร่อย รอ
ร้อนสิ อร่อยอร่อยหอมหอม
อันนี้คืออย่าหาทำนะคะ